ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ เมื่อนี้กับตอนเช้าพี่น้องตอนเช้าแต่ว่าคุณพ่อมีภารกิจที่จังหวัดขอนแก่นตอนกลางวัน แต่ว่า แม่ปอมีงานที่ร้านนะคะ ตอนแรกว่าต้องได้กลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่าพอดีคุณพ่อมีธุระธุระด่วนนะคะ ก็เลยต้องรีบเคลียร์แล้วก็แม่ปอก็เลยต้องเดินทางกลับก่อนด้วยรถส่วนตัวอีกคันหนึ่งนะคะ ให้น้องสาวมารับนะคะ มีแค่นี้ก็กำลังแต่งหน้านะคะ ตื่นเช้านะคะ แล้วก็จะได้จะจะจะไปทำงานก่อนแล้วค่อยจะไปตามตามไปที่งานนะคะ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
<laughs> ฝั่งนู้นก็คนหล่อนะคะนอน โอเคค่ะ ถ้ายังไงก็เจอกันที่งานนะคะมี่บ๊ายบาย
จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
นะคะรถมารับแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกสาวมารับนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางพี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้าน เพราะว่า ต้องกลับก่อนเพราะแม่ปอมีงานเช้าที่ร้านนะคะ มีงานตอนกลางวันนะคะ ก็เลยต้องกลับก่อน แล้วก็เสร็จงานก็จะตามไปที่เวทีอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาดูว่าวันนี้ภารกิจการทำงานเป็นยังไงบ้าง เอารถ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 เบาๆจ้า ตาบวมมันก็เราโว้ย นะคะ เดี๋ยวจะวันนี้จะมาดูหนึ่งวันของแม่ปอนะคะทำงานที่ร้านแล้วก็ควบดูแลบอสทั้งสองนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงกำลังสหอดย่างตลาดพี่น้อง เพราะว่าทางผ่านกลับบ้านเลือกตื่นแต่เช้าบุตรนาโซมแห้ง เราแพ้กินข้าวก่อนนะคะไปกินไก่ย่าง เดี๋ยวหน่อยๆพี่น้องแล้วก็ส้มตำนะคะ
เฮ็ดได้อยู่
ส้มตำ เดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างในกันเลยนะคะ อันนี้ลูกสาวนะคะมารับก็แบบว่า บริการตัวเอง
เมียหน่อยเจ้าของร้าน
โอ้ <laughs> ไก่นะคะ ไก่ย่าง
เมียร้านก็มาเมื่อกี้
เออ
ไปว่าเฮ็ดซอยตั้งแต่ตีห้าบ่ได้เอื้อยจะบ่ฮู้จักติ
อันนี้ไก่นะคะ ไปไปกินข้าวกัน มาแล้วค่ะ ส้มตำค่ะ ที่หนุ่มก็แนมเจ้าของร้านครับ
บ่ได้แนม
เหมือนตำหลวงพระบางเลยนะคะมา ปลาแดกยั่วๆปลาแดกยั่วๆนะคะ มากินข้าวนะคะ ก่อนเดินทาง กลับเพราะแวะกลางทางไม่เพราะหิวข้าวว่าตื่นแต่เช้านะคะ
ก็คือแม่ว่าคุยกับได้ไหม
ตอนนี้กะมาหอดลานเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องกะ ทีมงานก็กำลังกินข้าวนะคะ แล้วก็จะได้ไปจัดงานแต่งกันนะคะ เย็นนี้เสือได้ไล่ไม่เป็นไผ่ด้วยพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยอย่าง
สวัสดีครับ
เสื้อเสื้อสีส้มคือแฟนแม่ปอนะคะ
อืม ติดต่อจะบอกว่าอะไรสุด
อันนี้แบบว่า
น่าบ้า
ก็เตรียมงานนะคะ เตรียมงานให้ที่ร้านแล้วก็แม่ปอกลับมาก็จะออกไปทำงานนะคะแล้วก็ตอนเย็นก็จะตามไปดูแลแม่แพรวพราวกับพ่ออยู่บ้านฟินแลนด์เหมือนเดิมนะคะ
เป็นมากเลยแบบว่าพี่ เราเปลี่ยนมากขึ้นมานี่
ตอนนี้ก็เดี๋ยวทีมงานกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่งานว่าเราจะไปทำงานที่ไหนแล้วก็รูปแบบงานออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like you. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling.
ตอนนี้ ก็กำลัง พักผ่อนแป๊บนึงนะคะ จะเสร็จแล้วข้างนอกก็จะเสร็จแล้วนะคะ สวยมาก อันนี้ก็ มือเสียบนะคะ
เป็นมาหา
พ่อหันหน้ามาหน่อยสิ นี่แบล
ไปแม่คะ
ไปโอเคนะคะ
สามประตูนั่น
เสร็จแล้วสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่คุณแม่แพรวพราวเลยนะคะ จ้า ตอนนี้ก็แม่ปอก็จัดดอกไม้เรียบร้อยแล้วงานแต่ง เพราะว่างานแต่งเขาพรุ่งนี้เช้า แต่ว่าก็ต้องไปแต่งหน้าให้คุณแม่ก่อน ให้คุณแม่แพรวพราวแสงทองก่อนนะคะ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ซึ่งงานกับอันนี้ก็ไม่ได้ไกลกันมาก ก็เลยต้องแวะไปหาคุณแม่ก่อน แล้วก็เสร็จงานลำถึงจะได้กลับมาแต่งหน้าเจ้าสาวที่นี่ตีสามอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือวันนี้ก็คือไม่ได้นอนเลยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ขอเดินทางไปงานก่อนนะคะ
จะมีทางตรงหรือเปล่าแต่ถ้าออกนี่เลยนี่ครับ
ออกอำนาจไง
ไม่เพราะว่าอันนี้ทางนี้คือตึกมานี่ตรงนี้เลยไง
เออเดี๋ยวก่อน
ไม่ ไปทางนี้ดีกว่าออกอำนาจออกกันอาติวนะเนาะ
ไปจิ้วดีกว่า
ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ย พี่น้องตอนนี้เฮ้ากะมาถึงงานแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีบเข้าไปเดี๋ยวจะไม่ทันนะคะมา
Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt, and now I find it next to me. I come to understand, this is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful day outside, if you know.